นอกจากความบันเทิงที่คนชมได้รับ ภาพยนตร์ยังทำให้เราได้เรียนรู้หลากหลายเรื่องราว แง่คิด มุมมองที่สะท้อนผ่านสังคม หรือวัฒนธรรมของแต่ละพื้นที่ในแต่ละช่วงเวลาอีกด้วย และแน่นอนว่าภาพยนตร์เป็นเหมือนสิ่งที่เชื่อมโยงผู้คนเข้าด้วยกัน มากกว่าเบื้องหน้าที่เราได้เห็น คือความทุ่มเทของผู้ที่อยู่เบื้องหลัง ในวันที่ทั่วโลกถูกเชื่อมต่ออย่างง่ายดายด้วยเทคโนโลยี ผู้คนในวงการภาพยนตร์ก็มีเครือข่ายที่แข็งแกร่งกันมากขึ้น เช่นเดียวกันกับอุตสาหกรรมภาพยนตร์ไทยจีน ที่ผ่านมามีความร่วมมือระหว่างกันที่เป็นรูปธรรม โดยทั้งสองประเทศได้ลงนามความร่วมมือทางวัฒนธรรม วงการภาพยนตร์สองฉบับ พร้อมแลกเปลี่ยนและพัฒนาบุคลากร ด้านศิลปะวัฒนธรรม ทั้งจากภาครัฐ เอกชน ซึ่งนับเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีระหว่างกันค่ะ วันนี้พลอยจะพาคุณผู้ชมมาฟังมุมมองของคนในวงการภาพยนตร์ ทั้งฝั่งไทยและจีนที่ได้มาร่วมกันพูดคุยในงานเสวนาที่น่าสนใจ อย่างการเชื่อมโยงวัฒนธรรม ผ่านภาพยนตร์ไทยจีน รวมถึงโอกาสความร่วมมือในการถ่ายทำภาพยนตร์ร่วมกันระหว่างไทยและจีนด้วยค่ะ
อยากให้อาจารย์เล่าถึงที่มาที่ไปของงานเสวนาในวันนี้หน่อยค่ะ
คืองานเสวนาในวันนี้เนี่ยก็คือมันก็มาจาก แนวคิดหนึ่งซึ่งเรา เคย คุยกันนะครับในเรื่องเกี่ยวกับการนำเนี่ยภาพยนตร์เนี่ยมาใช้เป็นเครื่องมือในการ สร้างความสัมพันธ์ในระหว่างประเทศนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ที่ที่เราให้ให้ความสนใจ ถ้าเราจะมองว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ก็ส่วนหนึ่ง แต่ว่ามันก็จะสร้างความรู้สึกที่เป็นบวกหรือความรู้สึกกับประเทศในเรื่องของการสร้างภาพลักษณ์หรือต่างๆเนี่ยได้
ค่ะ
คุณผู้ชมทราบไหมคะว่าในแต่ละปีมีกองถ่ายภาพยนตร์ต่างประเทศเข้ามาถ่ายทำในไทยจำนวนมาก จากข้อมูลในงานเสวนา ปีที่ผ่านมาทีมถ่ายทำหนังต่างชาติ ใช้งบถ่ายทำในไทยมากถึงกว่า หกพันหกร้อย ล้านบาท ขณะเดียวกันตัวเลขเฉพาะแค่ปีนี้ปีเดียว ช่วงเดือนมกราคมถึงพฤษภาคม มีกองถ่ายภาพยนตร์เข้ามาใช้สถานที่ถ่ายทำในไทยแล้วถึง สองร้อยสิบสี่ เรื่อง สร้างรายได้ให้ไทยไปแล้วกว่า สามพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด ล้านบาทค่ะและมีแนวโน้มว่าตัวเลขจะเติบโตอย่างต่อเนื่อง แน่นอนว่าหากมีความร่วมมือระหว่างกัน จะสร้างประโยชน์ให้กับทั้งสองประเทศ และจะเป็นการกระชับความสัมพันธ์ระหว่างกันไปในตัวอีกด้วย
คุณวีรพงษ์มองว่าการร่วมมือกันระหว่างไทยจีนในเรื่องของวงการแวดวงภาพยนตร์หรือว่าแวดวงสื่อค่ะมันจะส่งประโยชน์ยังไงให้กับไทยเราหรือก็จีนด้วยมองยังไงในมุมนี้คะ
หลักๆก็จะเป็นเรื่องของการส่งเสริมการท่องเที่ยวนะครับรวมถึงเรื่องของความรู้ความเข้าใจในเรื่องของวัฒนธรรมในใน ภูมิภาคแถบนี้เนี่ยอันนี้มีความจำเป็นที่ต้องมีการ ทำความเข้าใจผ่านสื่ออย่างต่อเนื่อง อันนี้เป็นสิ่งที่ควรทำอย่างต่อเนื่องอยู่แล้ว
แล้วมองว่าในฐานะทั้งภาครัฐเองรวมถึงภาคเอกชนเองค่ะควรที่จะส่งเสริมยังไงในแวดวงการทำสื่อรวมไปถึงภาพยนตร์ระหว่างสองประเทศหรือแม้กระทั่งในมุมของไทยก็ตาม
ในระยะยาวอาจจะมีการร่วมลงทุนในการผลิตภาพยนตร์หรือการสื่อมีเนื้อหาที่บางแง่บางมุมที่อาจจะเป็นเรื่องของการสร้างความตระหนักรู้สร้างความเข้าใจร่วมกันในมิติต่างๆทั้งเศรษฐกิจสังคมการเกษตรหรือความสัมพันธ์ระหว่างประเทศในอนาคตก็ตามเพราะนั้นสื่อภาพยนตร์หรือสื่อในรูปแบบต่างๆก็เป็นเครื่องมือหนึ่งที่จะทำให้เกิดความรู้ความเข้าใจร่วมกัน
ค่ะ
มาที่คนภาพยนตร์อย่างคุณพัฒนะผู้กำกับมากฝีมือกันบ้างค่ะที่มองว่าหลังจากนี้ตลาดภาพยนตร์ระหว่างไทยและจีนจะมีการเติบโตอย่างน่าสนใจและได้ประโยชน์กันทั้งสองฝ่ายและมองว่าภาพยนตร์อาจสามารถเป็นสื่อที่ก่อให้เกิดความเข้าใจที่ถูกต้องระหว่างกันอีกด้วยค่ะ
ผมคิดว่ามันแน่นอนมันคงไม่พ้นเรื่องการตลาดเนาะ คือจีนก็เป็นตลาดใหญ่อย่างหลายมากน่าจะได้ข่าวว่าวันเดียวก็ทำเงินยิ่งกว่าเมืองไทยทั้งสัปดาห์แล้วอะไรเงี้ย
ค่ะ
ของเราอ่ะน่าจะได้ประโยชน์แน่ๆจากตลาด
อืม
ส่วนจีนอ่ะผมคิดว่ามันมันได้แง่ในแง่การแบบ สร้างความประทับใจบางที ก็ต้องยอมรับนะไทยบางคนเขาอาจจะรู้สึกว่าคนจีนแบบมีทั้งดีบ้างไม่ไม่ดีบ้างตามตามสภาพเนาะแต่ว่าถ้าหนังหรือละครมันครองใจคนได้ผมคิดว่าการปรับภาพลักษณ์ตรงนี้ น่าจะช่วยได้
อีกหนึ่งอดีตคนวงการบันเทิงที่มาร่วมงานเสวนาในครั้งนี้ด้วยอย่างคุณอี้แทนคุณก็สะท้อนมุมมองอย่างน่าสนใจโดยคุณอี้มองว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาไทยและจีนมีความร่วมมือที่กว้างขวางขึ้นและมีการร่วมงานกันระหว่างทั้งสองประเทศมากขึ้นทั้งภาครัฐและเอกชนแถมยังเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจและด้านการท่องเที่ยวมากขึ้นอีกด้วยแถมยังมองด้วยนะคะว่ามีโอกาสและศักยภาพของภาพยนตร์ไทยในตลาดหนังของจีนค่ะ
ก่อนอื่นเลยค่ะพี่อี้ทำไมถึงสนใจมาร่วมงานเสวนาวันนี้คะ
จริงๆผมสนใจทุกอย่างที่เกี่ยวกับไทยจีนอยู่แล้ว แล้วก็เรื่อง field หนังเนี่ยเป็นเรื่องที่ผมชอบมาตั้งเคยอยู่ในวงการเนอะแล้วก็ยังคิดว่าเป็นโอกาสที่ดีที่สุดแล้วตอนนี้ที่เราจะได้ต่อยอด ร่วมกันทั้งไทยและจีน เพราะว่าจีนเนี่ยเขาก็เป็นมิตรกับเราที่ดีมากแล้วเขาก็เห็นว่าเราเนี่ยอาจจะมีโอกาสมีศิลปินไทยเยอะมาก ผมว่าตลาดไทยอาจจะเล็กเกินไปแล้วสำหรับศิลปินไทยเราต้องไปโตที่จีนไปโตต่างประเทศบ้าง เหมือนกับหลายๆประเทศที่ส่งออกศิลปินแล้วก็ส่งออกบทดีๆ ผมว่าเรื่องวิธีคิดเรื่องบท เราไม่ได้ด้อยกว่าใคร แต่เราไม่มีตลาดที่ใหญ่พอที่จะรองรับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะทำให้ได้เราต้องหาตลาดใหม่
อืม
ผมว่าจีนคือตลาดนั้น และเดี๋ยวนี้ภาษามันไม่ใช่อุปสรรคแล้ว เราก็มีวิธีการแปลวิธีการเล่าเรื่อง
ค่ะ
อย่างที่เขาบอกทั้งเรื่องฉลาดเกมโกง ทั้งเรื่องหลานม่าไปทำรายได้อย่างมหาศาล
อืม
ผมคิดว่าเราต้องสร้าง กลไกตรงนี้ทั้งนักคิดบท นักเขียนบท นักแสดงผู้กำกับ แล้วก็ production ที่รองรับอุตสาหกรรมนี้ต่อไป
ในฐานะที่เป็นคนในแวดวงอยู่แล้ว เป็นนักแสดงอยู่แล้วด้วยมองเห็นพัฒนาการภาพยนตร์ทั้งแวดวงของไทยและจีนยังไง มันเปลี่ยนไปในวันที่เราเข้ามาจนถึงวันนี้ยังไงบ้างคะ
ผมว่ามีสามเรื่องเนาะหนึ่งก็คือว่ามีการทำความร่วมมือและก็การเชื่อมโยงกันกว้างขวางขึ้นแต่เดิมเนี่ยโอ้โหกว่าจะหา production ที่รับงานจีนคนที่สื่อสารได้น้อยเดี๋ยวนี้ใครๆก็แทบจะเต็ม welcome รับเต็มที่อันที่สองเรื่องงบประมาณผมว่าจีนเนี่ยเขาเป็นยุทธศาสตร์เป็นนโยบายที่เขาพูดถึง
อืม
รัฐบาลเขาสนับสนุนเต็มที่ว่าส่งออกเรื่องของคุณค่าทางวัฒนธรรมเรื่องของวิธีคิดเรื่องของจิตวิญญาณบางอย่างเขาเนี่ยเขาถือว่าสื่อแบบนี้มันช่วยทำให้เข้าใจง่ายเรื่องเหล่านี้มันเห็นพัฒนาการของการสร้างสรรค์แรงบันดาลใจเป็นยุทธศาสตร์ที่ชัดเจนอันที่สามผมเห็นว่าการทำงานร่วมกันเนี่ยมีมากขึ้นเมื่อสักครู่นี้เขาเล่าให้ฟังว่าปีหนึ่งเนี่ยมีไม่รู้กี่ production ที่มาถ่ายทำแล้วทั้งความรู้ความเข้าใจที่เขาสนใจในรายละเอียดคนไทยก็
ค่ะ
welcome แล้วก็น่ารักเสมอสำหรับต่างชาติแล้วก็มันก็นำมาซึ่งการท่องเที่ยวด้วยนำมาซึ่งเศรษฐกิจที่ดีด้วยผมคิดว่าตรงนี้มันเริ่มที่จะเป็นจาก
อืม
micro economy จะกลายเป็น macro ได้
อืม
จากสิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารักใหม่จากสิ่งเล็กๆที่เราร่วมร่วมงานกันทำร่วมมือกันทำมันก็จะขยายไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยงานเสวนาครั้งนี้ก็จะมีหลากหลายวงการแล้วก็มีคนรุ่นใหม่เข้ามาสร้างแรงบันดาลใจ
ค่ะ
สลับมาฟังมุมมองจากผู้กำกับและอาจารย์ด้านภาพยนตร์ของจีนกันบ้าง อย่างอาจารย์เว่ยจิน ที่เป็นแฟนคลับหนังไทยตัวยงเลยค่ะ โดยเฉพาะหนังสยองขวัญที่เจ้าตัวชื่นชอบ อย่างเรื่องโปรแกรมหน้าวิญญาณอาฆาต ขณะเดียวกันอาจารย์ยังมองเห็นจุดเด่นและความท้าทายของการทำงานร่วมกันระหว่างไทยและจีน ส่วนทำไมอาจารย์เว่ยจินถึงมองว่าประเทศไทยน่าสนใจ ไปฟังคำตอบกันค่ะ
因为泰国给我一个不同的一个文化体验，呃，可能我们在这个拍摄创作当中，呃，中国的很多题材我们都去尝试过，即我们希望，呃，为了光，为了观众来去尝试一下不同那样的一个，让给观众一个不同的一个体验，所以希望把泰国呃元素的传统文化和泰国的呃风景、呃美食融入到这个电影创作当中，所以愿意愿意愿意这样。
การร่วมมือกันระหว่างไทยและจีนในวงการภาพยนตร์ทั้งสองฝั่งจะได้ประโยชน์อะไรบ้างคะ
我觉得最大的挑战可能就是呃沟通的问题吧，和这个剧组之间的这个融合问题，工作人员之间的融合问题。还有一个挑战就是可能呃可能我们就是没有没有呃第二个挑战就是我们可能在拍摄过程中呃没有体会到真正的泰国文化。呃，有一些文化的差异，这是两个挑战。
那泰中合作你觉得有什么好处呢？对两个方面。
泰中合作，呃，对两国人民来说，这是一个非常好的一个方向。呃，不管不管是电影和艺术，呃，文化等等一系列的合作，对我们两国的人民都有很大的帮助。
ท้ายที่สุดแล้วการเสวนาครั้งนี้เป็นหนึ่งเวทีในการจุดประกายความคิดและแรงบันดาลใจให้กับคนในวงการภาพยนตร์ทั้งรุ่นเก่าและรุ่นใหม่รวมถึงเป็นการสร้างความร่วมมือและสร้างการเรียนรู้อย่างเปิดกว้างซึ่งกันและกันหลังจากนี้เราในฐานะคนดูคงจะมีโอกาสได้เห็นผลงานที่เกิดจากความร่วมมือระหว่างไทยและจีนมากขึ้นและเชื่อว่าทุกคนพร้อมที่จะให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่แน่นอนค่ะ
จากวงการภาพยนตร์ช่วงหน้าพาไปดูอีกหนึ่งแวดวงที่น่าสนใจนั่นก็คือวงการโฆษณาซึ่งคนไทยนั้นมีชื่อเสียงไปทั่วโลกนะครับล่าสุดครับมีบริษัทโฆษณาจากประเทศไทยไปเปิดสำนักงานที่ประเทศจีนจะน่าสนใจขนาดไหนห้ามพลาดช่วงหน้าจับจ้องมองจีนครับ